ส้นทางเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของเส้นทางแข่งรถนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นไงนี่
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง 100% ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ
เอาละครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีชาวกันเลยหน้าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมรู้อยู่ช่อง 1998 Za เยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่เน็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีการประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญตอนนี้สามารถอัปเดตในส่วนของตัวเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่เมื่อเปิดเข้าไปแล้วนะครับผมเขาบอกว่าข้อมูลเซิร์ฟเวอร์จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ก็อาจจะเปิดก่อนช่วงกำหนดที่เขาได้กำหนดเวลาไว้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเดตกันสักนิดหนึ่งว่าจะมีอะไรอัปเดตกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมเท่าที่พี่ไปศึกษาหาข้อมูลมานั่นเองเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ในส่วนแรกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ระบบจุดฟื้นคืนชีพระบบจุดฟื้นคืนชีพคืออะไรนะครับผมก็มีภาพประกอบอยู่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญยังไม่หมดระบบแต่งงานนะครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่มระบบแต่งงานเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทุกคนสำหรับระบบแต่งงานนะครับผมก็นี่เท่าที่พี่ไปดูหน้าเพจมานะครับนี่มีการขายแหวนคู่สุด in love เปิดขายบัตรแหวนแต่งงานเพื่อปลดล็อกระบบใหม่นะครับระบบแต่งงาน 99 เพชรนะครับก็เท่าที่พี่ได้ดูมานะครับเขาบอกว่านะครับสำหรับแหวนคู่หรือว่าแหวนแต่งงานนะครับสามารถซื้อได้นะครับและที่สำคัญสามารถไปขอสาวในเกมได้นะครับเมื่อไปขอสาวในเกมแล้วถ้าเราได้แต่งงานก็คือแหวนนั้นก็คือจบไปแต่ถ้าเราถูกปฏิเสธเราจะได้รับแหวนกลับคืนมานะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีสถานะประมาณว่าแต่งงานแล้วนะครับแต่ที่สำคัญมันสามารถซ่อนสถานะได้นะครับถ้าน้องๆเคลียร์กับคู่แต่งงานของน้องได้นะครับผมก็ข้อมูลตรงนี้ก็พี่หามาได้สักนิดหนึ่งนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำหรับกิจกรรมคือจดหมายรักจากยาย่านะครับวาเลนไทน์ปีนี้มา login รับบัตรแหวนแต่งงานฟรีกับยาย่านะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมก็ยังมีอีกนะครับในส่วนของการอัปเดตเดี๋ยวเราเปิดดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคในส่วนของการอัปเดตต่อไปปรับปรุงโซนฟรีสไตล์นี่เลยนะครับสำหรับวิธีการปรับปรุงโซนฟรีสไตล์ที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะขับรถ แล้วก็ทอยลูกเต๋าที่น้องๆเห็นนะครับก่อนอื่นพี่ต้องขอขอบคุณเครดิตตามลายน้ำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของโซนฟรีสไตล์ใหม่ที่จะเปิดให้ใช้นะครับผมหรือว่าเปิดให้เล่นนั่นเองนะครับทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์ในส่วนของโซนฟรีสไตล์ก็จะมีแบ่งให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านทอยลูกเต๋าขับรถซิ่งเห็นไหมนี่เลยนะครับเมื่อข้างๆ map ทางซ้ายมือทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ map การแข่งรถเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีเส้นทางเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ stop คลิปให้ดูนะครับผมว่าเส้นทางเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของเส้นทางแข่งรถนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นไงนี่ก็จะเป็นรอบๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะสนุกน่าดูเลยนะครับถ้ามีการอัปเดตเข้ามาเนาะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมก็ยังจะมีในส่วนของ โซนฟรีสไตล์เนี่ยมีของเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เข้าไปนี่ในส่วนของ item ตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของพลุ เป็นในส่วนของพลุนะครับแล้วตัวที่2ก็เป็นอย่างที่น้องๆเห็นคือคอนนะครับแล้วก็ลูกเต๋าที่เอาไว้ทอยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนของ3 item หลักๆที่มีขายในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะครับผมที่เอาไปเล่นกันได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าเล่นมากเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลุนั่นเองนะครับเป็นพลุเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนเนี่ยไอ้ตรงนี้จะมีหัวโตด้วยนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับผมแล้วก็จะมีค้อนให้ด้วยนะครับนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของการทอยลูกเต๋านะครับผมแล้วก็สามารถตีลูกเต๋าได้นะครับทุกคนนี่โดยค้อนของเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของทอยลูกเต๋าแล้วก็เมื่อน้องๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับนี่เลยนะครับสำหรับชิงช้าสวรรค์สามารถขึ้นไปได้จริงๆนะครับนี่เห็นไหม ก็ในวิดีโอนี้ก็คือขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ตามนี้เลยนะครับนี่ก็รับรองว่าโซนนี้น่าจะมีคนแบบถ่ายรูปแคนถ่ายเล่นแบบสนุกสนานกันเยอะแยะน่าดูเลยนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในส่วนของการอัปเดตก็จะมีปรับแต่งความสมดุลของอาวุธ มีปืนอะไรบ้างนะครับตามนี้เลยนะครับก็ M1014 จะปรับขึ้นนะครับผมแล้วก็กอซ่าปรับขึ้นนะครับ M249 ปรับขึ้น UMP ปรับขึ้นนะครับส่วน drop ก็จะเป็นในส่วนของคิด M1817 SVD ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีการ drop ลงในส่วนของอาวุธเพื่อปรับสมดุลให้มันน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมก็มี ศึกคอบรานะครับศึกคอบราก็คืออะไร บางคนก็อยากรู้นะครับว่าศึกคอบราคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับในส่วนของศึกคอบราก็มีบางส่วนนะครับที่มีการอัปเดตนะครับผมนี่ในส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เกาะรอนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้อนคลิปให้ดูสักนิดนึงนะครับผมก็มีการอัปเดตกันเข้ามาในส่วนของการปรับปรุงและแก้ไขในตรงนี้นะครับก็คือปกตินะครับฟีฟายบางครั้งนี่จับคู่เป็นนาที2นาที3นาทีก็ยังไม่ได้เล่นนะครับแต่ตอนนี้จะมีแบบตายตัวให้เลย21 วินาทีที่เราจะได้เล่นนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีการอัปเดตในส่วนนี้ให้แบบผู้เล่นไม่น่าเบื่อมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของศึก คอปรานะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนะครับก็จะมีคล้ายๆกับเวที มวยปั้มนะครับผมหรือว่าเขาเรียกอะไรมวยอะไรอะที่มวยเขาเรียกอะไรพี่ก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับผมที่เป็นมวยกงและการประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของการอัปเดตเกาะรอให้มันแบบดูสนุกสนานมากขึ้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับก็ยังจะมีการในส่วนของเพิ่มระบบต่างๆนานาเข้ามาอีกนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับที่พี่เอามาอัปเดตให้น้องๆนะครับผมเดี๋ยวให้ดูในส่วนของรอบๆของเกาะรอกันก่อนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับทางด้านที่ลูกศรชี้เมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเล่นจบเกมจะสามารถ add เพื่อนได้เลยนะครับผมก็ add เพื่อนฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับทุกคนก็ มันจะง่ายต่อการแบบเพิ่มเพื่อนอะไรประมาณนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้เราแบบ มันรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเกมมันจะสมดุลกันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับก็สามารถกดรับเพื่อนเมื่อจบท้ายเกมเมื่อมีคนส่ง ข้อความส่งคำขอเป็นเพื่อนมานะครับก็สามารถกดรับได้เลยหรือว่าจะกดปฏิเสธได้เลยนะครับเมื่อเล่นจบเกมนั่นเองประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการอัปเดตแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้แหละในส่วนของการอัปเดตก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่พี่หามาให้เท่านี้นะครับผมเพราะว่ายังหาได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอามาให้น้องๆได้ดูกันก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะก็ยังจะมีในส่วนของ skin รถมาใหม่ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็เป็นในส่วนของตัวละครใหม่ที่พี่เคยรีวิวไปนะครับผมอันนี้ก็เอามาในส่วนของบางส่วนเท่านั้นนะครับผมก็ใครชอบอะไรตรงไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมพี่ก็จะตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปอัปเดตก่อนที่ตัวเกมจะเข้าไปได้แล้วกันตอนนี้ก็เปิดอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยแล้วเปิดอัปเดตตัวเกมเรียบร้อยแล้วพี่ก็อัปเดตแล้วเหลือแต่รอเซิร์ฟเวอร์เปิดให้เล่นหรือว่าเปิดให้บริการนั่นเองนะครับก็ไม่น่าเกิน5ทุ่มนะครับเราก็จะได้เล่นแล้วแหละแล้วก็ได้ดูนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวเกมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นเองนะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีว่ากิจกรรมเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมเอาละครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับทางล่างหรือว่าใต้คลิปนั่นเองนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเจอกัน EP หน้ากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับเจอกัน EP หน้าเนาะบ๊ายบาย